คิดว่าสามีกำลังมองหางานใหม่หรือจะทำอะไรใหม่เพื่อสร้างรายได้ใช่ไหม
สามี ใช่ค่ะ
อืม โอเค
ค่ะ
ถ้ามองตามยามนะอันนี้บอกก่อนนะครับผมไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะ
อืม
มองตามยามที่ถาม
ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสามี มันตกที่กระดุมพระปัตตนิปุตตะเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของการเงิน ที่เขาตั้งใจมุ่งหวังที่จะทำให้มันได้ นะครับ ถ้ามองตามยามนี้ สิ่งที่เขามุ่งหวัง สิ่งที่เขาตั้งใจจะทำหนึ่งเลย สิ่งที่ตั้งเป้าไว้มันมีโอกาสที่ได้ผลตอบแทนสูงใช่ นะตามที่สงสัย
อือฮึ
สอง มันจะต้องมีการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติเรียกว่าพลิกโฉมจากที่เคยเป็น ทำในสิ่งที่ไม่มี องค์ความรู้มาก่อนในลักษณะนั้นแหละ ซึ่ง แน่นอนว่ามันไม่ค่อยราบรื่นนะ สาม เรื่องของ การกระทำหรือว่า ธุระที่จะทำอ่ะ กิจการที่มองไว้อ่ะ มันยังไม่ค่อยชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันเป็นโอกาสที่ดีไหมผมก็ว่ามันก็ต้องเสี่ยง มันไม่ได้โอกาสว่าจะได้มา 100% ยามก็ตอบได้ประมาณนี้
ประเด็นคือ พอเราไม่รู้รายละเอียดอะไรว่าลงทุนทำอะไรลงทุนนานไหมผลตอบแทนเป็นยังไงค่าความเสี่ยงคือไหมทุกอย่างที่ถามเรา
ใช่
เราต้องการรายละเอียดเพราะถามกว้างตอบกว้าง
ใช่
แต่ถ้าตัดสั้นซอยได้เราจะสามารถตัดซอยให้ได้ว่ามันควรทำหรือไม่ควรทำมันสามารถดูจากในวงกลมๆดวงนี้ได้เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าจะถามคราวหน้าอยากให้คุณผู้ชายอยู่ด้วย หนึ่ง
อ่า
นะคะ อยากให้คุณผู้ชายเพราะเนี่ยค่ะการพิมพ์เอาท์พุตมาให้เราแต่ละอย่างเนี่ย
อืม
มันเอาจริงๆคือตอนนี้เราไม่สามารถตอบแล้วเราถึงบอกไงคะว่า เราต้องนั่งอธิบายในสิ่งที่เราไม่รู้อะไรเลย เขากำลังมีปัญหาเรื่องงานประจำ
อือฮึ
จบต่ออะไรก็ไม่รู้ต่อ
ก็ กรรมะ
เรามีเวลาให้อีก2 นาทีนะคะเราต้องไปจริงๆนะคะ
อ่ะ กรรมะจริงๆเขาก็บอกว่าเนี่ยในตัวยานเนี้ยเขาบอกว่ามัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ค่ะ
งานประจำมันไม่โอเคอ่ะมันอาจจะดูเหนื่อยอาจจะมีปัญหามีข้อข้องใจ หรือว่ามีความรู้สึกไม่สบายใจในการทำงานเนาะ ถ้ามองอย่างนั้นหรือเรื่องของความก้าวหน้า ก็มองว่าอาจจะไม่ได้ตามที่ตั้งเป้า เนาะ ส่งผลให้เขาอยากจะทำอะไรใหม่ๆแบบนั้น แล้วสิ่งใหม่ๆตรงเนี้ย มันเป็นเหมือนจังหวะ50-50อ่ะถ้าทำแล้วดีก็ดีไปเลยถ้าทำแล้วเสียก็ยังมีโอกาสเสียอยู่เพราะฉะนั้นมันตอบไม่ได้มันฟันธงอะไรไม่ได้ไง
พอแล้ว
โอเค
เป็นอันเข้าใจตรงกันนะคะถ้าจะถาม อย่างน้อยให้เจ้าตัวค่ะให้เจ้าตัวมาอยู่ข้างๆหรือให้เจ้าตัว คือเราต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้ถามกว้างเราตอบกว้างเท่านี้ได้ค่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ